ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย สนับสนุนโดยบัญชี e-saving จากธนาคารกรุงเทพ ปตท.สานพลังใจ We Fight Together
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ วันนี้ค่ำคืนวันศุกร์ที่ 19 พฤศจิกายนนะคะ ค่ำคืนลอยกระทงกันด้วยเชื่อว่าตอนนี้บรรยากาศข้างนอกนะคะ
ใช่ค่ะ
น่าจะเต็มไปด้วยความสดชื่นแหละ เพราะว่าเราได้มีการจัดกิจกรรมต่างๆด้วยนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่ยังคงต้องรักษามาตรการในเรื่องของความปลอดภัยจากสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 กันด้วยค่ะ ค่ำคืนนี้นะคะ ยังคงติดตามประเด็นเศรษฐกิจเช่นเคยนะคะ อยู่กับคุณอาทิตย์ประดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
ก็หวังว่าค่ำคืนวันนี้นะคะ น่าจะมีภาพของเศรษฐกิจที่กลับมาคึกคักนะคะบูสต์ในเรื่องของการท่องเที่ยวของไทยด้วย แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาหลายๆคนบอกว่ากังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของการจ่ายเงิน หรือว่าการใช้จ่ายในอนาคตข้างหน้านะคะ อาจจะทำให้ปีนี้ไม่ได้คึกคักเหมือนกับปีก่อนหน้านู้นนะคะ ที่เราใช้เทศกาลนี้เป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติด้วยนะคะ
ค่ะ
ทีนี้เรามาดูกันบ้างค่ะในช่วงสุดสัปดาห์แบบนี้นะคะ เกิดความเคลื่อนไหวหลากหลายเลยทีเดียวเกี่ยวกับสินทรัพย์นะคะ วันนี้ต้องมาเจาะลึกกันละค่ะเกี่ยวกับทางด้านของคริปโตเคอเรนซีอย่างบิตคอยน์ในช่วงเที่ยงที่ผ่านมานั้นราคาทรุดตัวลงมาต่ำที่สุดในรอบ1เดือน และมีการคาดการณ์ว่าราคาน่าจะผันผวนด้วยนะคะ ในช่วงของวันพรุ่งนี้
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาดูว่าสาเหตุนั้นเกิดขึ้นจากอะไรค่ะ
หลายๆคนเตรียมใช้จังหวะนี้แล้วนะคะ ถ้าราคาลงอาจจะเข้าไปซื้อสักหน่อยแล้วกันลองดูนะคะ
ค่ะ
ว่าทิศทางจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่แต่ประสบการณ์ที่ผ่านมาเราจะเห็นนะคะว่าคริปโตเคอเรนซีโดยเฉพาะบิตคอยน์เนี่ยผันผวนมากจริงๆ การเข้าไปก็อาจจะต้องระมัดระวังกันด้วยค่ะ
ค่ะนอกเหนือจากนี้แล้วนะคะ ไปจับตาสถานการณ์อื่นๆกันเพิ่มเติมด้วยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีน ที่ดูเหมือนว่าจะลงรอยแต่ก็ไม่ได้ลงรอยกันดีนะคะ
ค่ะ
สหรัฐนั้นยังดูมีทีท่าที่ค่อนข้างขัดขืนละค่ะ หลังจากที่การประชุมสุดยอดผู้นำผ่านทางออนไลน์นั้นดูมีสัญญาณผ่อนคลาย แต่ปรากฏว่าทางด้านของประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นระบุนะบอกว่าเดี๋ยวเขาจะส่งสัญญาณใหม่นะเป็นการคว่ำบาตรทางการทูตต่อมหกรรมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวในกรุงปักกิ่งที่จะเกิดขึ้นกุมภาพันธ์ปีหน้าค่ะ โดยการส่งสัญญาณในครั้งนี้ประธานาธิบดีโจไบเดนบอกว่าสหรัฐอาจจะไม่ส่งผู้แทนรัฐบาลนะคะไปร่วมงานดังกล่าว ซึ่งเป็นความคิดเห็นที่เกิดขึ้นหลังจากที่นางเจนซากีโฆษกทำเนียบขาวของสหรัฐเปิดเผยว่าระหว่างการประชุมสุดยอดผู้นำเนี่ยทั้งสองท่านไม่ว่าจะเป็นนายโจไบเดนหรือว่านายสีจิ้นผิงไม่ได้มีการหารือในเรื่องนี้เลยนะคะ ดังนั้นก็เลยยังไม่รู้ว่าสรุปสุดท้ายแล้วสหรัฐนั้นจะมีการคว่ำบาตรหรือไม่ ซึ่งการคว่ำบาตรในครั้งนี้เป็นไปตามข้อเรียกร้องที่สมาชิกสภานิติบัญญัติของสหรัฐบางส่วน อยากจะให้สหรัฐนั้นดำเนินการออกมา เพื่อแสดงถึงการไม่ยอมรับทางด้านเศรษฐกิจและการทหารของจีน รวมไปถึงการละเมิดสิทธิมนุษยชนของจีนในฮ่องกงที่ซินเจียงด้วยค่ะ
ต้องบอกว่าสหรัฐตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเรียกร้องหลากหลายอย่างจากทางด้านของจีนด้วยนะคะ อย่างล่าสุดเองก็บอกว่าอยากจะให้จีนเนี่ยระบายน้ำมันออกจากคลังของเขาสักหน่อยเพื่อเป็นการทำให้ราคาน้ำมันนั้นปรับตัวลดลงด้วยนะคะ ในเรื่องนี้ค่ะเขามีการพูดคุยกันจากก่อนหน้านี้นะคะ ทั้งทางด้านของผู้นำจีนกับผู้นำสหรัฐ มีการพูดคุยกันแล้วก็มีประเด็นนี้เกิดขึ้นด้วยค่ะ แต่ว่าจีนเขาก็ไม่ได้รับปากนะคะว่าเขาจะทำหรือไม่ทำแต่ว่าล่าสุดดูเหมือนว่าก็จะมีทีท่าที่อ่อนมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ โดยทางด้านของเว็บไซต์ของ S&P Global Platts นะคะมีการรายงานอ้างแหล่งข่าวนะคะว่าตอนนี้รัฐบาลจีนกำลังพิจารณาเรื่องการปล่อยน้ำมันดิบออกจากคลังสำรองค่ะ ผ่านทางการจัดประมูลขาย คาดว่านะคะจะเปิดประมูลในครั้งนี้อาจจะไม่ได้รับความสนใจจากบรรดาโรงกลั่นมากนักค่ะ เนื่องจากความต้องการใช้น้ำมันภายในประเทศชะลอตัวลงเป็นผลมาจากการที่รัฐบาลใช้มาตรการควบคุมการระบาดของโรคโควิด -19 ก่อนที่การแข่งขันกีฬาโอลิมปิกในช่วงฤดูหนาวจะเริ่มต้นขึ้นในปีหน้า ซึ่งก็สอดคล้องนะคะกับรายงานข่าวของสำนักข่าวรอยเตอร์ด้วย ขณะเดียวกันหนังสือพิมพ์ South China Morning นะคะเขาก็มีการรายงานอ้างแหล่งข่าวก่อนหน้านี้เช่นเดียวกันนะคะว่าการประชุมทางไกลระหว่างประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐ และประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำจีน สหรัฐเขาได้เรียกร้องให้จีนระบายน้ำมันออกจากคลังสำรองค่ะ เพื่อทำให้ราคาน้ำมันในตลาดโลกปรับตัวลง และหน่วยงานด้านพลังงานของจีนและสหรัฐนะคะกำลังหารือเกี่ยวกับรายละเอียดในเรื่องนี้ ซึ่งจีนเขาบอกว่าเขาก็เปิดกว้างนะสำหรับคำร้องขอของสหรัฐ แต่ก็ไม่ได้ให้คำมั่นสัญญานะคะว่าจะใช้มาตรการอย่างใดเป็นการเจาะจงเป็นพิเศษหรือเปล่า ระบุว่าจำเป็นต้องพิจารณาถึงความต้องการใช้น้ำมันภายในประเทศด้วย โดยสหรัฐนะคะมีน้ำมันดิบอยู่ในคลังสำรองทางยุทธศาสตร์หรือว่า SPR มากที่สุดในโลกถึง 727 ล้านบาร์เรลค่ะ ขณะที่จีนมีอยู่ประมาณ 200 ล้านบาร์เรล ถ้าหากทั้งสองประเทศเขาระบายน้ำมันออกจากคลังได้ ก็จะส่งผลกระทบอย่างหนักต่อราคาน้ำมันในตลาดโลกด้วยค่ะ
ก็ถือว่าเป็นภาพหนึ่งนะคะที่กดดันทำให้ราคาน้ำมันในตลาดโลกช่วงเวลานี้ เริ่มมีการปรับพักฐานลงมาบ้างนะคะ บางช่วงบางตอนอาจจะต่ำกว่า
ค่ะ
80 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลได้ ในขณะเดียวกันค่ะ อย่างที่เกริ่นกันไปในช่วงต้นรายการนะคะ บอกว่าสุดสัปดาห์นี้ต้องจับตานะทิศทางของตลาดคริปโตเคอเรนซีหลังจากที่ราคาของบิตคอยน์นะคะ ปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะ ถือว่าเป็นช่วงวิกฤตเลย หลังจากที่ขึ้นไปทดสอบระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ใกล้ๆกับ 70,000 ดอลลาร์ต่อ 1 หน่วยบิตคอยน์นะคะปรากฏว่าในวันพรุ่งนี้ค่ะมีสิ่งที่นักลงทุนในตลาดคริปโตเคอเรนซีนั้นจับตา เนื่องจากวิตกกังวลเกี่ยวกับกระแสที่คาดการณ์กันว่ากลุ่มเจ้าหนี้อาจจะมีการบังคับให้บริษัท Mt. Gox นะคะซึ่งเป็นบริษัทที่เขาริเริ่มในการเป็นตัวกลางในการซื้อขายสกุลเงินคริปโตหรือว่าบิตคอยน์ตั้งแต่สมัยที่บิตคอยน์เนี่ยราคายังหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยกันอยู่เลยนะคะเขาล้มละลายค่ะเป็นแพลตฟอร์มการซื้อขายสกุลเงินคริปโตของญี่ปุ่นที่ประสบภาวะล้มละลายซึ่งบรรดาเจ้าหนี้เนี่ยพยายามกดดันให้เขาขายตัวบิตคอยน์ที่ถืออยู่เนี่ยนะคะออกมาเพื่อเอาเงินมาชำระหนี้ก็เลยส่งผลทำให้ราคาบิตคอยน์นั้นทรุดตัวอย่างต่อเนื่องในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะโดยแมทธิวดิฟผู้บริหารของบริษัท Stack Fund ในสิงคโปร์นั้นระบุบอกว่าความกังวลเนี่ยมีขึ้นหลังจากศาลกรุงโตเกียวมีคำสั่งให้บริษัทเมาส์กอสขายบิตคอยน์เพื่อชำระหนี้ให้กับบรรดาเจ้าหนี้หลังจากที่ประสบภาวะล้มละลายในปี 2557 ค่ะเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาวางกลยุทธ์การลงทุนกันต่อค่ะ
เกาะติดทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงินการลงทุน กับ YouTube Channel Money and Banking Channel ง่ายๆแค่เข้าเว็บไซต์ YouTube หรือแอปพลิเคชัน YouTube บนสมาร์ทโฟน จากนั้นพิมพ์ค้นหาคำว่า Money and Banking Channel กด Subscribe หรือกดติดตาม และกดกระดิ่งเพียงเท่านี้ ทุกเทรนด์การลงทุนทั่วโลก ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงิน ทุกหัวข้อสัมมนาดีๆ ก็อยู่ใกล้แค่คลิก วารสารการเงินธนาคารวารสารข่าววันพรุ่งนี้เพื่อการตัดสินใจวันนี้ครอบคลุมทุกมิติตลาดเงินอัดแน่นข้อมูลตลาดทุนทันโลกเทคโนโลยีได้รับความไว้วางใจจากนักธุรกิจและนักลงทุนพบกันที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศหรืออ่านออนไลน์ได้ทาง www.moneyandbanking.co.th สมัครสมาชิกโทร 02 691 4126-30 ต่อ 1310 และ 1313
ทำไมถึงชอบใช้เทพไทยครับ
เพราะมีสมุนไพรหลายชนิด
ช่วยให้ปากสะอาด
ดีต่อเหงือกและฟัน
ช่วยลดคราบฟัน
ช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ
พวกเราแนะนำเทพไทยค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย SCB Business Anywhere บริการธนาคารทางอินเทอร์เน็ตเพื่อธุรกิจที่ช่วยให้ธุรกิจคุณไม่สะดุดโอนจ่ายได้ทั่วโลก
Powering the future, empowering the people. Gulf.
กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการนะคะชวนทุกท่านมามองหาช่องทางการลงทุนช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีแบบนี้ค่ะหลายๆคนอาจจะอยากจะวางแผนในปีหน้ากันด้วยนะคะวางแผนการเงินไปจนถึงปีหน้ากันเลยหรือว่าแม้แต่เลือกมองหาเครื่องมือที่จะมาช่วยลดหย่อนภาษีได้อย่างทั้งกองทุน SSF แล้วก็ RMF ค่ะทิศทางจะเป็นอย่างไรกันบ้างและตอนนี้มีกองทุนรูปแบบไหนที่น่าสนใจกันบ้างนะคะค่ำคืนนี้พูดคุยกันค่ะกับคุณสอนชัยสุเนตาผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ผู้บริหารฝ่าย SCB Chief Investment Office CIO ธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะสวัสดีค่ะคุณสอนชัยค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะถ้าเราดูการจากสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเหมือนจะมีทั้งโควิด -19 หรือว่าแม้แต่ปัจจัยจากต่างประเทศอาจจะเป็นสถานการณ์ที่ทำให้เราไม่ได้ตั้งตัวแต่พอเกิดขึ้นแล้วตอนนี้เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะต้องเริ่มในเรื่องของวางแผนการเงินแล้วหรือว่ามีวินัยในเรื่องของการออมมากขึ้นตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงกันบ้างหรอคะคุณสอนชัยคะ
ครับ ครับ ถ้าเรื่องวินัยทางด้านการออมเนี่ยครับต้องบอกว่า คนไทยนะครับจากผลสำรวจล่าสุดเนี่ยปรากฏว่าทักษะการออมของคนไทยเนี่ยจะค่อนข้างอยู่อันดับท้ายๆนะครับซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศหลายๆประเทศในภูมิภาคเอเชียนะครับโดยล่าสุดเนี่ยดัชนีบำนาญแห่งชาติเนี่ยระบุว่าเราอยู่อันดับที่
ค่ะ
11นั่นหมายความว่าวินัยทางด้านการออมของคนไทยเนี่ยจะยังค่อนข้างน้อยอยู่นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าอันนี้ก็
ค่ะ
เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงพอสมควรนะครับเพราะว่า คนไทยเราเองเนี่ยเข้าสู่สังคมสูงอายุนะครับแต่เงินออมเนี่ยดูเหมือนจะไม่เพียงพอต่อการใช้ ดำรงชีวิตภายหลังเกษียณนะครับ
ค่ะ
จากบทสำรวจเนี่ยพบว่า คนหลังเกษียณอายุไปแล้วเนี่ยจะเอาเงินไหนมาดำรงชีพหลังจากเกษียณเนี่ยปรากฏว่า 34% ของบทเซอร์เวย์เนี่ยบอกว่าจะต้องทำงานต่อหลังจากอายุ 60 ไปแล้วนะครับแล้วก็บอกว่า
อืม
37% เนี่ยบอกว่ายังต้องการลูกหลาน ช่วยเหลือทางด้านการเงินอยู่มีเพียงแค่ 8.8% เท่านั้นเองนะครับที่บอกว่า ตัวเองเนี่ยสามารถพึ่งพาเงินบำเหน็จบำนาญหรือการขายสินทรัพย์เก่าๆที่เก็บสะสมมาเนี่ยเพื่อการดำรงชีพหลังเกษียณก็ค่อนข้างเป็นอัตราที่น่าเป็นห่วงมากนะครับเพียงแค่ 8.8% ของคนที่เข้าสำรวจทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
แต่เหลืออีกประมาณ 90% เนี่ย ยังพึ่งพาตนเอง ต้องยังไปทำงานอยู่หรือต้องพึ่งพาลูกหลานนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าสังคมไทยเนี่ยต่อไปลักษณะของครอบครัวก็จะมีขนาดเล็กลงเรื่อยๆด้วยนะครับนั่นหมายความว่าเราอาจจะเกษียณอายุแบบโดดเดี่ยวแล้วก็ไม่มีใครมา
อืม ค่ะ
support ก็เป็นไปได้
ค่ะ
ฉะนั้นการช่วยเหลือตัวเองเนี่ยสำคัญมากที่สุดเลยเพราะว่าระบบเกษียณอายุของบ้านเราเนี่ยยังค่อนข้าง ไม่เพียงพอนะครับฉะนั้นต้องช่วยตัวเองให้มากๆนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ
วินัยทางการเงินสำคัญที่สุดเลยครับ
ค่ะแน่นอนพอเราพูดถึงในเรื่องของวินัยทางการเงินที่สำคัญที่สุดแล้วนะคะแล้วก็เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้วอาจจะทำให้หลายๆคนเนี่ยเริ่มที่จะเร่งเครื่องนะคะในการที่จะ
ครับ
สร้างวินัยทางการเงินการออมให้กับตัวเองกันด้วยแล้วยิ่งโค้งสุดท้ายปลายปีแบบนี้ด้วยนะคะเครื่องมือที่จะเข้ามาเสริมได้อย่างทั้งกองทุน
ครับ
RMF แล้วก็ SSF อันนี้ถือว่าเข้ามาใช้ได้ใช่ไหมคุณสอนชัยคะ
ใช้ได้ดีทีเดียวครับก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญด้วยเพราะว่า
ค่ะ
นอกจากเราจะใช้เครื่องมือ SSF RMF เนี่ยเพื่อการออมแล้วเนี่ยเรายังได้สิทธิประโยชน์ลดหย่อนภาษีด้วยนั่นหมายความว่าการลดหย่อนภาษีเนี่ยที่รัฐบาลมอบสกีมพวกนี้ให้เราเนี่ยมันจะทำให้มันมีเงินไหลกลับเข้ามาให้เราใช่ไหมครับแทนที่จะจ่ายภาษีที่แพงมากขึ้นเราก็ไปหักลดหย่อนได้เงินหักลดหย่อนเนี่ยก็เปรียบเสมือนเราสามารถเอามาออมทบเข้าไปชั้นหนึ่งได้นะครับมันก็สามารถจะช่วยได้ดีพอสมควรอย่าง SSF เนี่ยนะครับสามารถซื้อเพื่อลดหย่อนภาษีได้สูงสุดไม่เกิน 30% ของรายได้พึงประเมินของเรานะครับแต่ต้องไม่เกิน 200,000 บาทนะครับแล้วก็เมื่อเอาเงินก้อนนี้เนี่ยที่ลงทุนใน SSF ไปรวมกับค่าลดหย่อนอื่นๆเนี่ยเช่น RMF นะครับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพประกันแบบบำนาญเนี่ยจะต้องไม่เกิน
ค่ะ
500,000 บาทก็ถือว่าเป็น วงเงินที่ใหญ่พอสมควรนะครับของการลดหย่อนภาษีที่จะมาช่วยเราได้นะครับแล้วก็พอลดหย่อนไปแล้วเนี่ยเราก็เอาเงินภาษีที่ลดหย่อนเนี่ยไปลงทุนต่อได้อีกนะครับก็ได้2 ต่อครับออมเพื่อการเกษียณแล้วก็ยังได้เงินกลับมาด้วยแล้วก็เอาเงินไปออมซ้ำนะครับเงินมันก็จะโตเร็วมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญอันหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้ทุกท่านเนี่ยให้ความสำคัญนะครับก็คือลงทุนในกองทุนประเภทนี้นะครับครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ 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 ค่ะแน่นอนตอนนี้กองทุนทั้ง SSF แล้วก็ RMF มีให้เลือกมากมายหลายรูปแบบเลยนะคะถ้าเราอยากจะเข้าไปลงทุนตอนนี้มันมีเทรนด์รูปแบบการลงทุนลักษณะของกองทุนอะไรกันบ้างหรอคะที่น่าสนใจแล้วก็น่าจะเติบโตได้ในอนาคตด้วยค่ะ
ครับ ครับ ครับก็ จริงๆการลงทุนใน SSF RMF เนี่ยมีนโยบายการลงทุนที่หลากหลายมากนะครับตั้งแต่ตราสารหนี้นะครับในประเทศต่างประเทศการลงทุนในหุ้นทั้งในประเทศต่างประเทศการลงทุนในกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์นะครับต่างๆเยอะแยะไปหมดแต่ระดับความเสี่ยงของกองทุนพวกนี้ก็ไม่เท่ากันนะครับฉะนั้นสำคัญที่สุดเลยถ้าท่านจะลงทุนเนี่ยผมแนะนำว่าควรจะจัดพอร์ตการลงทุนนะครับ
ค่ะ
พูดง่ายๆอย่าลงกองเดียวแต่ต้องกระจายหลายกองทุนนะครับโดยหลักการง่ายๆก็คือเวลาจัดสำรับเนี่ย ความเสี่ยงน้อยก็ลงทุนกองทุนที่มีความเสี่ยงน้อยเนี่ยเยอะหน่อยนะครับ สำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้สูงหน่อยที่เช่นอายุยังน้อยอยู่นะครับมีอายุงานเหลือเยอะๆเนี่ยลูกค้าก็สามารถรับความเสี่ยงได้สูงมากกว่าก็อาจจะมีสัดส่วนการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงหรือพวกหุ้นเนี่ยเยอะกว่านะครับเพื่อให้เงินเนี่ยเติบโตได้ในระยะยาวๆมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นอันหลักอันนึงนะครับอันที่สองที่ต้องดูก็คือว่าเวลาลงทุนกองพวกนี้ก็ต้องดูเทรนด์ด้วยนะครับ
ค่ะ
ว่า เทรนด์กลุ่มไหนเนี่ยในอุตสาหกรรมไหนที่มันสามารถเติบโตได้ดีเพราะว่าการลงทุนในระยะยาวเนี่ยเราต้องคาดหวังว่าให้เงินโตเพราะว่ามันจะได้มา cover ค่าใช้จ่ายในหลังเกษียณอายุนะครับอีกอันหนึ่งที่ต้องคำนึงก็คือเวลาลงทุนในอุตสาหกรรมไหนก็ดูที่อุตสาหกรรมนั้นมันจะเติบโตสอดคล้องกับค่าใช้จ่ายที่อาจจะเกิดขึ้นภายหลังเกษียณหรือไม่นะครับอย่างยกตัวอย่าง
ค่ะ
เมื่อเกษียณไปแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายที่มันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆตามอายุเนี่ยก็คือค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล
อืม
เราจะสังเกตเห็นดูได้ว่าค่ารักษาพยาบาลเดี๋ยวนี้ไม่ถูกเลยนะครับก็แพงขึ้นเรื่อยๆฉะนั้นถ้าเราไปลงทุนในอุตสาหกรรมที่มันสอดคล้องอย่างอุตสาหกรรม
ค่ะ
healthcare เนี่ยนะครับมันก็จะมาช่วย hedge หรือป้องกันความเสี่ยงเรื่องค่าใช้จ่ายในอนาคตที่มันจะเพิ่มขึ้นของเราในเรื่องค่ารักษาพยาบาลได้อีกทางหนึ่งในส่วนหนึ่งนะครับอันนั้นก็จะเป็นเทรนด์อันหนึ่งที่น่าสนใจลงทุนนะครับก็คืออุตสาหกรรม
ค่ะ
healthcare แล้วก็ในอุตสาหกรรม healthcare ที่เราดูเนี่ย มันจะประกอบไปด้วย sub-sector หรือว่าอุตสาหกรรมย่อยๆเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยในนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องยารักษาโรค เครื่องมือทางการแพทย์นะครับเรื่องของ biotech ใหม่ๆที่มาช่วยการรักษาพยาบาลไม่ว่าจะเป็นเรื่อง genomics นะครับ
อืม
oncology ก็คือแนวทางการรักษา เรื่องโรคมะเร็งสมัยใหม่นะครับเรื่องวัคซีนที่เราเห็นป้องกันโรคร้ายต่างๆรวมถึงโควิดนะครับแนวทางการรักษาแบบ
ค่ะ
precision treatment ก็คือการรักษาแบบตรงจุดเนี่ยนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ราคาไม่ถูกเลยแล้วก็มีแนวโน้มแพงขึ้นด้วยการลงทุนในหุ้นต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะช่วยให้สอดคล้องกับค่าใช้จ่ายที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตของพวกเราด้วยนะครับอันนี้ก็เป็น
อืม ค่ะ ค่ะ
sector หนึ่งที่เราแนะนำนะครับ sector อีก sector หนึ่งที่เราแนะนำสำหรับการลงทุน เพื่อครองเกษียณอายุเพื่อการลงทุนระยะยาวก็เช่นอุตสาหกรรมที่จะเติบโตได้ระยะยาวๆแบบสูงๆนะครับเช่นเทคโนโลยีเรื่องฟินเทคนะครับ
ค่ะ
หรือเรียกกันว่าการลงทุนในบริษัทที่ดำเนินธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการเงินใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็น P2P lending InsurTech นะครับ Wealth Management เรื่อง Blockchain เรื่อง Personal Finance หรือ Money Transfer ต่างๆซึ่งทุกวันนี้เราเห็นว่ามันเริ่มกลายเป็นปกติของชีวิตประจำวันแล้วนะครับที่เราโอนเงินผ่านมือถือนะครับโอนเงินผ่านทาง Mobile Application โอนเงินผ่านอินเทอร์เน็ตต่างๆเนี่ยโดยไม่ต้องไปธนาคารพวกนี้มัน
ค่ะ
disrupt traditional financial service แบบเดิมหมดเลยนะครับแล้วก็ยังมีแนวโน้มที่เติบโตสูงด้วยซึ่งเราเชื่อกันว่าถ้าลงทุนในกลุ่มเหล่านี้เราก็จะได้รับ ผลกำไรหรือผลตอบแทนระยะยาวที่ดีนะครับแล้วก็เราจะเห็นได้ว่าโลก
ค่ะ
New Normal หลังโควิดเนี่ยนะครับเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากแล้วก็ มันมาช่วยทำให้เกิดอัตราเร่งของอุตสาหกรรมเหล่านี้มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ
อืม
ก็เป็นอุตสาหกรรมหนึ่งที่น่าสนใจพิจารณานะครับ
ค่ะ
อีกอันหนึ่งที่เราคิดว่าน่าจะสนใจก็คือการลงทุนในหุ้นในประเทศที่กำลังเติบโตสูงระยะยาวอย่างประเทศจีนนะครับมันก็จะมีหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีจีนซึ่งวันนี้ราคาปรับฐานลงมาพอสมควรอันนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เราคิดว่าน่าจะเหมาะสมกับการลงทุน SSF RMF ในระยะยาวนะครับ
ค่ะเรียกได้ว่าวันนี้นะคะรับฟังคำแนะนำเกี่ยวกับในเรื่องของการลงทุนแล้วก็เทรนด์ที่จะเติบโตได้ในอนาคตเพื่อเป็นทางเลือกของนักลงทุนกันด้วยนะคะต้องขอขอบพระคุณคุณสอนชัยมากๆเลยค่ะ
ครับสวัสดีนะครับยินดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะคะช่วงต่อไปยังมีสิ่งที่น่าสนใจเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร www.moneyandbanking.co.th Financial Media Platform ผนึกข้อมูลเชิงลึกจากออฟไลน์สู่ออนไลน์ ครบทุกมิติเศรษฐกิจ อัปเดตทุกเทรนด์การลงทุน ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงิน moneyandbanking.co.th คลิกเดียวครบ ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุน ที่นักลงทุนห้ามพลาด ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
วารสารการเงินธนาคารวารสารข่าววันพรุ่งนี้เพื่อการตัดสินใจวันนี้ครอบคลุมทุกมิติตลาดเงินอัดแน่นข้อมูลตลาดทุนทันโลกเทคโนโลยีได้รับความไว้วางใจจากนักธุรกิจและนักลงทุนพบกันที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศหรืออ่านออนไลน์ได้ทาง www.moneyandbanking.co.th สมัครสมาชิกโทร 02-691-4126-30 ต่อ 1310 และ 1313 ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย เมืองไทยประกันชีวิต Money Expo โคราช 2021 26-28 พฤศจิกายนนี้ MCC Hall The Mall โคราช
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ มาในช่วงนี้นำเอาข้อมูลดีๆค่ะ ที่ถือว่าเป็นความร่วมไม้ร่วมมือจากภาคเอกชนนะคะ
ค่ะ
ในการที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจไทย ผ่านมุมมองที่เราได้สัมมนากันไป ในโอกาส 40 ปี วารสารการเงินธนาคาร Thailand Next Move Looking Beyond COVID-19 นะคะ ซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยก็มีมุมมองจากภาคเอกชนมาฝากกันด้วยนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือทางด้านของคุณสุภลักษณ์อัมพุทธค่ะ ประธานกรรมการบริหารจากบริษัท The Mall Group นะคะ โดยท่านระบุบอกว่า The Mall Group เนี่ยเข้าใจถึงสถานการณ์โควิด -19 ที่ส่งผลกระทบอย่างหนักต่อระบบเศรษฐกิจ จึงร่วมมือกับรัฐบาลในการจัดตั้งศูนย์ฉีดวัคซีนใน The Mall ทุกสาขา ช่วยให้ประชาชนได้รับการฉีดวัคซีนได้มากที่สุด และให้ประชาชนมีความเชื่อมั่นในเศรษฐกิจ มีการจับจ่ายใช้สอยเพิ่มมากขึ้น ในขณะที่ความสามารถในการดำเนินธุรกิจของผู้ประกอบการ SME การท่องเที่ยว ได้รับผลกระทบอย่างหนัก สิ่งเหล่านี้ต้องอาศัยการเปิดประเทศและให้นักท่องเที่ยวต่างชาติกลับคืนมา ซึ่งก็จะช่วยให้ทิศทางเศรษฐกิจไทยนั้นกลับมาฟื้นตัวได้ โดยระบุนะคะบอกว่าทุกธุรกิจตอนนี้ต้องเปลี่ยนแปลงไปสู่ยุคดิจิทัลอีคอมเมิร์ซเปลี่ยนแปลงไปสู่ globalization โดยการผูกมิตรกับพันธมิตรนานาประเทศทั่วโลก พัฒนาการติดต่อสื่อสารสร้างเครือข่าย ในการทำงานร่วมกันระหว่างภาครัฐและเอกชน เพื่อแสดงให้เห็นถึงการเจริญเติบโตของความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจ การคมนาคมขนส่ง และก็เทคโนโลยีสารสนเทศด้วยค่ะ
คือหลักการคือรายใหญ่ ๆ ต้องจับมือกันก่อน
ค่ะ
สร้าง synergy สร้าง alliance แล้วมีเป้าหมายอะไรที่ช่วยคนกลุ่มลงไป เพราะอะไรสุดท้ายแล้ว ถ้าประเทศไทยกินดีอยู่ดี มีรายได้ดี ทุกคนจะได้กันหมดนะคะ ทุกคนจะได้กันหมด แต่ถ้ามีคนรวยกลุ่มเดียวที่ได้และที่เหลือตายหมด เป็นหนี้เป็นสินกันทั่วไปหมด ไม่มีเงินจ่ายหนี้แบงก์ก็อยู่ไม่ได้นะคะ SME ตายขึ้นมาก็นี่แหละก็คืออันที่สองคือต้องสร้างแนวคิดใหม่ ว่าแข่งขันโลกไปอย่างไร
ค่ะ
ทุกคนต้องเปลี่ยนแปลงหมด ใครจะมาบอกว่าเอ้ย work life balance ในช่วงนี้ มันไม่มีแล้วค่ะ มันคือสงครามกระสุนมาเมื่อไรไม่รู้ ทุกคนต้องทำงานหนักค่ะ หนักกว่าเดิมอีกนะคะ ตอนนี้เนี่ยแทบจะแบบว่ามันต้องคิดเยอะไปกว่านั้นเพราะมันเจอ disruption เงินก็ไม่พอ กำลังซื้อก็สู้ไม่ได้ ต้องคิดแก้ปัญหา อันนี้มันไม่ได้สร้างใน one day Rome is not built in one day แต่ it can be built นะประเทศที่แพ้สงคราม กว่าจะขึ้นมาได้อย่างญี่ปุ่นก็ดี เขาต้องกินอะไร <laughs> วันที่เขาแพ้สงคราม แต่เขาต้องเอาเวลาไปทำงาน
ค่ะ
แล้วต้องคิดออกมาเป็น innovation innovation นี่สำคัญมากมากเลย ซึ่งมีบริษัทหลาย ๆ บริษัทที่ช่วยได้ บริษัททาง service provider เรามีอีกหลายคนที่เป็นของคนไทยด้วยกันของต่างชาติก็เถอะ แล้วเรามาช่วยกันวางแผนเอายังไม่อยากพูดเรื่องกลยุทธ์ในวันนี้ แต่บอกว่าวันนี้ เราเตรียมพร้อม
ค่ะ
ที่หากลยุทธ์ที่จะมาช่วย ระดับ drive economy ของประเทศไทยนะคะ
นี่แหละค่ะก็คือภาพนะคะที่ทางด้านของคุณสุภลักษณ์อัมพุทธนะคะ ได้ให้คำคิดเห็นเอาไว้นะคะ และพร้อมที่จะต่อยอดค่ะในเรื่องของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไปพร้อมๆกันค่ะ
แน่นอนนะคะว่าภาคเอกชนเขาก็บอกแล้วด้วยนะคะว่าเขาจะถือว่าเป็นอีกหนึ่งแรงขับเคลื่อนสำคัญที่จะทำให้เศรษฐกิจไทยนั้นเดินหน้าได้นะคะ
ค่ะ
เช่นเดียวกับ OR ค่ะที่ต้องบอกว่าแน่นอนในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจก็ต้องเดินกันไป แต่ว่าขณะเดียวกันเขาก็จะดูในส่วนของ SME กันด้วย ที่ตอนนี้อาจจะได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ที่เกิดขึ้น พอเข้าไปช่วยแล้วก็จะทำให้ SME เติบโตได้นะคะ และที่สำคัญมองว่าเศรษฐกิจไทยในช่วงปีหน้านี้แหละค่ะ น่าจะฟื้นตัวได้นะคะเป็นลักษณะของ K-shape ค่ะ โดยทางด้านของคุณจิราพรขาวสวัสดิ์นะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือว่า OR มีการเปิดเผยนะคะว่าในระยะสั้นกลไกการขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่สำคัญก็คือภาคการท่องเที่ยวและการบริการที่กำลังฟื้นตัวดีขึ้นนะคะจากการฉีดวัคซีนถึงเป้าหมาย 70% ของประชากรจะกระจายอย่างทั่วถึงค่ะแล้วก็มีการประเมินด้วยนะคะว่าเศรษฐกิจไทยอาจจะโตเป็นลักษณะ K-shape ภาคส่วนที่มีอัตราการเติบโตเร็วกว่าธุรกิจอื่นๆ เช่นเทคโนโลยีอุปกรณ์ยานยนต์หรือว่าซอฟต์แวร์แต่ว่าบางภาคส่วนนะคะยังต้องอาศัยเวลาในการฟื้นตัวเช่นในส่วนของภาคการท่องเที่ยวการบริการและร้านอาหารค่ะ
เราไม่ได้มองแค่ตัวของเราเท่านั้นนะคะแต่เรามองไปถึงระดับสังคมชุมชน และเรามองไปถึงระดับประเทศว่าตัวเราเองนะคะธุรกิจเราเองบริษัทเราเองเราจะเป็นกลไกอย่างไรที่จะทำให้ทางด้านเศรษฐกิจไทยซึ่งผ่านทางด้านของคนที่อาจจะมีโอกาสน้อยนะคะหรือเราอาจจะเรียกว่าคนทางด้านของฐานของคนไทยทั้งหลายเนี่ย ได้มีโอกาส ที่จะ ฟื้นฟูแข็งแรงนะคะเราพร้อมนะคะทั้งทางด้านของภาคเอกชนก็ภาครัฐเองก็เข้าใจว่ากำลังที่จะต้องปรับตัวอย่างรุนแรงเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวทางด้านของ กระทรวงต่างๆนะคะทางด้านของการปรับกระบวนการทางด้านราชการใบอนุญาตต่างๆนะคะหรือว่าตลอดจนการเอื้ออำนวยเรื่องระบบอินฟราของประเทศเทคโนโลยีของประเทศนะคะหรือว่าการฟื้นตัวของประเทศ
เนี่ย
ด้วยพลังของความร่วมมือของคนไทยเนี่ยค่ะก็คิดว่าทางด้านของคนไทยเศรษฐกิจไทยได้รับโอกาสที่จะมีโอกาสฟื้นตัวอย่างแน่นอนนะคะก็เรียกว่ามีความหวังนะคะจากน้ำใจของคนไทย
โดย OR นะคะก็มีวิสัยทัศน์ค่ะ Empowering All to Add Inclusive Growth นะคะที่จะสร้างการเติบโตให้ทุกโอกาสให้ทุกภาคส่วนธุรกิจสังคมชุมชนและสิ่งแวดล้อมค่ะเพื่อเป็นการเติบโตร่วมกันอย่างยั่งยืนผ่านการใช้หลักการ 4 ใส่ใจนะคะในการทำธุรกิจอันดับแรกก็คือใส่ใจพันธมิตร supply chain ค่ะให้ใช้หลักการจริงใจต่อกันใครแข็งแรงในเรื่องไหนก็นำมาเสริมกันใส่ใจลูกค้านะคะซื่อสัตย์จริงใจเน้นผลิตภัณฑ์สุขภาพไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมใส่ใจพนักงานค่ะก็คือเขามองว่าพนักงานนะคะคือกลไกสำคัญที่จะทำให้ก้าวผ่านการ disruption ไปได้ค่ะและใส่ใจสังคมชุมชนสิ่งแวดล้อมนะคะซึ่งพลังความร่วมมือของคนไทยทำให้มีความหวังว่าเศรษฐกิจไทยจะฟื้นตัวได้ดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ
และนี่แหละค่ะคือความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะที่ทางด้านของภาคเอกชน ซึ่งถือว่าเป็นองค์กรขนาดใหญ่ของประเทศนะคะ มีความมั่นใจในการเดินหน้าเศรษฐกิจ แล้วก็จะมีภาพของการลงไปช่วยเหลือผู้ประกอบการรายย่อย ให้สามารถเติมนะคะศักยภาพ แล้วก็สามารถฟื้นตัวไปพร้อมกับประเทศไทยในยุคหลังวิกฤตโควิด -19 ไปจนถึงปีหน้า 2022 ได้แล้วค่ะ นี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากกันในค่ำคืนวันนี้นะคะ จันทร์หน้า 4 ทุ่มกลับมาพบกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยุคนี้ต้อง True 5G ทำไมล่ะครับ เพราะแค่ดีอย่างเดียวไม่พอ ต้องเร็ว แรง และครอบคลุมด้วย True 5G เป็นรายเดียวในไทย ใช่ครับ รายเดียวในไทย ที่มีมากที่สุดถึง 7 ย่านความถี่ ครอบคลุมกว่าทั้ง 77 จังหวัดทั่วประเทศไทย ลองซูมเข้าไปอีกนิด ในกรุงเทพและปริมณฑลสัญญาณก็ครอบคลุมกว่าถึง 98%ถ้าไม่อยากตกยุค